คือ article ข่าวอันนั้นนะคะ คนแชร์เยอะมาก คนคอมเมนต์เยอะมาก และคนด่าก็เยอะมากๆเหมือนกันนะ <laughs> เรื่องเงินเรื่องบ้านการใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีเรื่องให้ตอบกันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะปอจะมาทำ คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามสิ่งที่เพื่อนๆสงสัยและอยากรู้กันมามากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องบ้านการใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีเรื่องให้ตอบกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีคนคาดเดาคาดการพูดกันไปเวอร์เยอะมากๆเลยนะ ก็เลยนะปอก็เลยอยากจะมาตอบด้วยตัวปอเองเนาะเพื่อนๆคนไหนที่ทราบกันนะคะ ปอเพิ่งซื้อบ้านมาเนาะที่ซิดนีย์ออสเตรเลียใช่ไหมคะคำถามส่วนมากที่ปอได้มาในวันนี้นะ ก็คือจะเป็นเรื่องบ้านซะส่วนมากเนาะคำถามแรกที่ปอได้มานะคะ แล้วปออยากตอบคำถามนี้มากๆเลยนะ มีคนถามเข้ามาว่าทำไมซื้อบ้านตอนอายุยังน้อยอยู่เลยทำไมไม่ไปซื้อรถทำอย่างอื่นก่อน feel ประมาณว่าแบบทำไมเอาเงินมาลงที่บ้านอย่างเงี้ยชีวิตยังจะต้องมีทำนู่นทำนี่อีกเยอะเนาะ พอพูดได้เลยนะคะว่าสถานการณ์ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ปอดูเหมือนเป็นคนคิดไม่เยอะใช่ไหมในวิดีโอที่ปอทำ vlog ออกมา ปอรู้เลยว่าปออาจจะทำ vlog ในในทางที่แบบเหมือนกับเฮ้ยตัดตัดสินใจซื้อปุ๊บปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริงๆทุกคนปอคิดมาเยอะแล้วเนาะ ปอเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ อยู่ต่างประเทศคนเดียว ที่บ้านปอไม่ได้อยู่กับปอที่นี่ด้วยนะคะ อย่างหนึ่งเลยคือปอไม่สามารถอยู่ที่ต่างประเทศได้โดยที่ปอไม่จ่ายค่าเช่าทุกคน คือบางคนอย่างเงี้ยสมมติว่าปอกับปออยู่ไทย ปอก็อาจจะมี option ที่จะไปอยู่กับที่บ้านก็ได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่า เพราะว่าที่บ้านมีบ้านเป็นเจ้าของบ้านอยู่แล้ว แล้วปอบอกเลยนะทุกคนค่าเช่าบ้านที่ออสเตรเลียไม่ถูกเลยนะทุกคน ปอจ่ายไปปอรู้สึกเปลืองเงินนะคะ ปอก็เลยแบบเออ ปอก็เลยดูสถานการณ์ของปอนะ สถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่าลืมที่บอกไปนะ สถานการณ์ของปอนะคะ ปอมีเงินก้อนที่จะสามารถเอามาลงในบ้านได้หรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งธุรกิจปอมีแล้วใช่ไหมคะ ปอลงทุนกับธุรกิจตัวเองแล้ว ถ้าเกิดปอไม่ได้ลงทุนในธุรกิจ S C Lux Beauty ของปอ หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่ปอกำลังจะทำอย่างเงี้ย ปออาจจะกลับมาคิดว่าเออเดี๋ยวค่อยซื้อบ้านดีกว่าไหม เอาเงินไปทำธุรกิจก่อน ไปทำ S C Lux Beauty ก่อน ไปทำแบรนด์อื่นๆของปอก่อนนะคะ ใช่ค่ะเพื่อนๆทุกคนปอกำลังจะมีเปิดตัวแบรนด์ใหม่ของปอออกมานะทุกคน ขอฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย อยากเปิดตัวชื่อแบรนด์แล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าเปิดตัวคือรู้เลยว่าแบรนด์นี้คือยังไงอะไรยังไง แล้วคือจริงๆหลายๆคนเดากันมาว่าแบรนด์ใหม่ของปอคือตัวอะไรก็คือเดามาถูกกันแล้วนะ <laughs> แต่ปอได้ manage เงินของปอส่วนหนึ่งไปลง S C Lux Beauty ไปลงแบรนด์อื่นๆทำธุรกิจของปอแล้วนะคะ แล้วปอก็เออโอเค ยังพอมีเงินส่วนอื่นเหลือที่จะสามารถมาลงที่บ้านได้อะไรเงี้ยสำหรับปอการเช่าบ้านคือการที่ปอเสียเงินไปเปล่าๆโดยที่ไม่มีประโยชน์ทั้งที่ปอมีเงินที่จะสามารถซื้อบ้านได้ปอก็เลยตัดสินใจเออ มันอาจจะเสี่ยงอาจจะดูน่ากลัว แต่คือการซื้อบ้านเป็นหนึ่งในความฝันของปอที่ปอมีมาตั้งนานแล้วนะคะ ปอก็เลยแบบ why not ตัดสินใจซื้อบ้าน เพราะว่าหนึ่งคือเติมเต็มความฝันของตัวเองด้วย แล้วก็สองคือไม่ต้องเสียเงินเช่าบ้านด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลยอันนี้ปออยากจะบอกทุกคนมากทำไมไม่ไปซื้อรถดีๆมาใช้ก่อนทุกคนไหนถ้าเกิดเห็นรถของปอตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวปอจะ pop up รูปรถของปอตอนนี้ให้ดูนะคะรถคันนี้ของปอนะปอได้ทำ vlog ตอนนู่นเลยซื้อรถใช่ไหมคะปอบอกเลยนะทุกคนรถคันนี้ปอซื้อมาหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทเมืองไทยนะทุกคนเออสามปีต่อมาปะปอยังมีรถคันเดิมนะคะรถคันแรกของปอในชีวิตที่ซื้อด้วยเงินตัวเองแล้วก็ยังใช้อยู่ถึงตอนนี้นะคือขับรถไปอ่ะคือแบบคิดแล้วว่าเอ้ยแม่งจะพังปะวะซื้อบ้านมีบ้านแล้วแต่รถที่ปอขับเนี่ยมันคือรถที่เก่ากังมากๆนะเหมือนไม่ใช่รถคนที่สามารถมีเงินซื้อบ้านได้เอาพูดอย่างนี้เลยนะเออเพื่อนๆเห็นสภาพสีรถของปอนะคือแบบมันจะมีด้านๆบ้างแล้วก็มีเงาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ปัจจัยของรถเราก็คือการขับไปสถานที่นู่นนี่ได้ใช่ปะการที่ซื้อมากกว่าแค่การขับอะคือซื้อแบบที่แบบรถหรูอะไรเงี้ยตอบคำถามคนที่ถามไปนะว่าทำไมไม่ไปซื้อรถดีๆมาใช้ก่อนที่จะซื้อบ้านนะคะ
ขอมา remind เพื่อนกันแป๊บหนึ่งนะคะ สาวๆ คนไหนนะ ยังไม่ได้ไป pre-order Essilux Perfect Eyeliner Stamp สีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้ใกล้จะปิด pre-order แล้วนะคะ ถ้าเกิด pre-order Essilux Perfect Eyeliner Stamp ตอนนี้นะคะ จะได้รับฟรีไปเลย Essilux Fresh Gloss สี Dusk Gold ตัวนี้นะทุกคนนี่พอจะใกล้ปิด pre-order แล้วทุกคนไม่ใช่ถึงอยากจะมา remind กันนะทุกคนไป pre กันได้เลยนะที่ LINE at Essilux เลยนะ นี่นะคะ Essilux Perfect Eyeliner Stamp ของเราวิธีการใช้ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแน่นอน
การเสียเงินซื้อรถไม่ใช่การเสียเงินที่สามารถต่อยอดไปทำอย่างอื่นได้นะทุกคนปอถึงไม่ซื้อรถแพงๆอ่ะปอถึงซื้อรถแบบซื้อแบบซื้อยังไงก็ได้พอขับอ่ะทุกคนรถบางคันอาจจะมีการเพิ่มมูลค่านู่นนี่ใช่ไหมแต่รถส่วนมากเลยนะทุกคนแค่ซื้อมานะคะถอยออกจากศูนย์นะรถคันนั้นคือเงินหายไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะการเสียเงินซื้อรถไม่ได้ทำให้เงินเราเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมมันมีแต่รถอย่างเดียวจะต้องเสียค่าประกันแพงด้วยถ้าเกิดว่าซื้อรถแพงๆมาจะต้องเสียนู่นเสียนี่ค่า maintain นู่นนี่อย่างเงี้ยค่ะซิดนีย์ออสเตรเลียเนี่ยปอรู้เลยว่าปอซื้อบ้านยังไงราคาบ้านมันมีแต่ขึ้นแต่ขึ้นแน่นอนเป็นการเรียกว่า ลงทุนของปออีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแค่มีบ้านอย่างเดียวเนาะแต่ปอจะบอกไว้ก่อนว่านี่คือความคิดของปอนะคะคือถ้าเกิดคนไหนไม่เห็นด้วยอะไรไม่เป็นไรนะเพราะเรื่องเงินอย่างเงี้ยปอรู้เลยว่าเป็นเรื่อง sensitive ที่จะจะมาพูดกันปออยากทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากจะมาแชร์ความคิดเรื่องเงินของปอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะถ้าเกิดคนไหนคิดว่าเห็นด้วยแล้วคิดว่าสามารถนำไปใช้ได้เงี้ยปอก็ดีใจนะคะถ้าเกิดคนไหนไม่เห็นด้วยคิดว่าปอผิดคิดผิดก็ไม่เป็นไรเนาะแนะนำปอได้ด้วยนะคะคอมเมนต์บอกมาเนาะจะได้มาแชร์ไอเดียกันคำถามแรกนี่คือแบบผ่านไปสิบนาทีที่เพิ่งตอบเสร็จคำถามต่อไปนะคะมีคนถามว่าพร้อมแล้วหรอที่จะเป็นหนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเพราะว่าถ้าเกิดคนไหนทราบกันนะคะการที่ปอซื้อบ้านปอไม่ใช่ซื้อเงินสดตุ้มเดียวหมดลงไปเลยนะคะปอมีกู้เงินจากแบงก์เนาะความคิดของปอนะถึงแม้ปอมีเงินที่จะซื้อบ้านตุ้มเดียวได้เลยอะ่ะมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีไม่คุ้มที่จะเอาเงินจำนวนใหญ่ขนาดนั้นมาลงที่บ้านขนาดนั้นเพราะว่าเราสามารถใช้เงินตัวนั้นน่ะไปสามสามารถไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้ทำธุรกิจไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้ที่จะอาจจะมีประโยชน์มากกว่าการเอาเงินมาลงตุ้มเดียวนะคะปอโตมากับครอบครัวที่ ไม่เคยเป็นหนี้เลยทุกคนคือแบบซื้อบ้านแทบจะซื้อเงินสดตลอดซื้อรถซื้อเงินสดตลอดไม่เคยกู้ไม่เคยเป็นหนี้ใครเลยนี่คือปอโตมากับครอบครัวอย่างนี้เลยนะคะซึ่งเลยปอเลยเข้าใจว่าทำไมบางคนแบบไม่อยากเป็นหนี้สามสิบปียี่สิบปีดูน่ากลัวใช่ไหมจากการที่ปอได้ศึกษาแล้วก็อ่านมานะคะการที่เราเป็นหนี้ บางหนี้นะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคะทุกคนมันเป็นการบริหารเงินที่ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินตัวเองมาลงทุกทีเดียวก็ได้ไม่ใช่หนี้ทุกหนี้เป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่แล้วแต่หนี้ค่าผ่อนบ้านของปอแต่ละเดือนน่ะถูกกว่าค่าเช่าบ้านปอตอนที่ปอเคยจ่ายอ่ะอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆจะเลือกทำไงขนาดค่าผ่อนบ้านผ่อนบ้านคือซื้อบ้านบ้านเป็นของเราเองเอาเงินจ่ายเป็นแบบสินทรัพย์ของเราขึ้นมาก็คือการที่เป็นหนี้ยี่สิบสามสิบปีปอคิดว่าปออาจจะไม่ได้มีบ้านหลังนี้ถึงยี่สิบสามสิบปีก็ได้ปอจะขายก่อนก็ได้นะเออแต่คือราคาบ้านที่เนี่ยโตเร็วมากกว่าราคาดอกเบี้ยของแบงก์นะทุกคนเชื่อปอนะปออยากทุกคนเชื่อปอว่าปอก็พยายามคิดมาดีแล้วปออาจจะทำในวิดีโอมาเหมือนว่าปอเป็นคนชั่ววูบใช่ป่ะแต่จริงๆปอไม่ได้เป็นคนชั่ววูบนะปอแบบเออมีคิดบ้างมีคนถามนะคะว่าการกู้เงินซื้อบ้านที่ออสเตรเลียยากไหมมันจะไม่ยากเลยถ้าเกิดคนไหนมีเงินก้อนลงเนาะการกู้จะได้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับรายได้ของเราด้วยแล้วก็เงินต้นของเราคือถ้าเกิดว่าเงินต้นน้อยอย่างเงี้ยรายได้ต้องสูงแต่ถ้าเกิดว่ารายได้ไม่สูงจะต้องมีเงินต้นมาก่อนมีคนถามมานะคะว่าทำไมปอไม่ไปดูบ้านหลายๆที่จะได้บ้านแบบที่ชอบจริงๆเนาะคำตอบของปอเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าปอดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาที่จะชอบจริงๆอ่ะไม่ได้ซื้อ <laughs> ปอรู้เลยว่าปอเป็นคนที่เรื่องมากมากๆไม่ว่าจะกับเรื่องอื่นในชีวิตปอนะคะอย่างเรื่องสินค้าปออย่างเงี้ยทำนู่นทำนี่แก้นู่นแก้นี่ออกมาคือแบบปอลง detail เยอะมากๆกับ choice ของปอในการใช้ชีวิตนะคะปอเลยรู้เลยว่าถ้าเกิดเรื่องบ้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดปอจะเลือกแบบที่ปอชอบร้อยเปอร์เซ็นต์นะไปสร้างเองเลยดีกว่าคือแบบให้มาดูอย่างเงี้ยไม่เจอที่ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ได้ซื้อแน่นอนถ้าเกิดรอที่จะเจอที่จะชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะปอคิดนะคะว่าบ้านหลังนี้คือบ้านหลังแรกของปอใช่ไหมคะแล้วปอรู้เลยไม่ใช่หลังสุดท้ายของปอแน่นอนเนาะปอเชื่อนะคะว่าทุกอย่างการที่ปอจะ step ทำอะไรสักอย่างนึงที่เหมือนกับเป็นอีกก้าวกระโดดของชีวิตปออ่ะมันขึ้นอยู่กับการลงมือทำทุกคนไม่ใช่ว่าปอจะรอพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะลงมือทำนะคะพอปอเจอบ้านนี้ที่บอกเออปอชอบอยู่นะแบบชอบแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยปอก็เลยแบบเฮ้ยแบบปอก็เลยตัดสินใจทำเลยแต่ปอก็พยายามคิดเสมอนะว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่าเกิดปอคิดว่ามันเป็นคือเรื่องใหญ่เป็นเรื่องน่ากลัวมากอย่างที่บอกไม่ได้ทำอีกจะต้องคิดว่าเราจะต้องทำได้ไว้ก่อนทุกคน <laughs> แล้วปอก็ทำได้จริงๆด้วย <laughs> ปอใช้การดำรงชีวิตแบบลงมือทำอะมาตลอดทั้งชีวิตปอเลยนะแล้วปอ happy มากๆในจุดที่ปอสามารถ achieve ได้ในตอนนี้อายุเท่านี้ที่ปอ plan ไว้นะเออ ปอคิดว่าจะอยู่บ้านหลังนี้ประมาณสองปีอย่างมากนะคะแล้วก็จะย้ายออกจะไปซื้อหลังใหม่ <laughs> ถ้าเกิดมีเงินนะ <laughs> นั่นแหละจะไปซื้อหลังใหม่แล้วก็ปล่อยหลังนี้ให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วปอก็จะเลื่อน step ซื้อไปเรื่อยๆ แล้วก็มี property เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนอะหรือไม่ต่อไป plan ปออาจจะเปลี่ยนก็ได้ปออาจจะแบบเออขายบ้านเอาเงินทุกอย่างไปลงกับธุรกิจของปอไปลงกับแบรนด์ของปอ Essilux Beauty แบรนด์ใหม่ของปอนู่นนี่ก็ได้นะ บ้านหลังนี้คือแค่จุดเริ่มต้นของปอเท่านั้นนะทุกคน ปอยังมี plan มากมายที่ปออยากจะทำปอก็ appreciate ทุกๆ process ที่ปอทำมาที่ปอปวดหัวที่ปอร้องไห้มากับการซื้อบ้านของปอเนาะตอนแรกอย่างเงี้ยปอยังไม่รู้เลยว่าคำว่า settlement บ้านคืออะไร แต่ตอนนี้ปอรู้หมดแล้วว่าการซื้อบ้านจะต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างเนี่ยปะแต่ถ้าเกิดปอไม่ผ่านจุดที่ปอทำเองมาทุกอย่างบ้าๆบอๆของปอลองผิดลองถูกของปอมาอย่างเงี้ยปอก็จะไม่รู้ว่า process ของเขามีอะไรบ้างปอก็จะไม่เรียนรู้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นปอ appreciate มากๆเลยที่ปอได้ลงมือทำทุกอย่างเองในแต่ละขั้นตอน เพราะว่าปอเรียนรู้กับ process ของมัน แล้วตอนนี้ปอก็รู้แล้วว่าแบบเออต่อไปฉันต้องทำอะไรต่ออย่างเงี้ยนึกออกไหมหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะอยู่ดีปอก็ได้รับข้อความเยอะมากๆเลยจากเพื่อนๆการแท็กปอมา กับ article ข่าวข่าวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปอจะแคปรูปแล้วก็ใส่ไว้ให้ตรงนี้เนาะ คือคนแชร์เยอะมาก คนคอมเมนต์เยอะมากทุกคน งงมากอยู่ดีก็แบบเฮ้ย มีคนเขียนข่าวถึงปอเฉยเลยนะ คือปอขอขอบคุณคนที่เขียนข่าวให้ปอมากๆเลยนะคือเขียนให้ปอดีมากทุกคน <laughs> ดีแบบ ดีแบบเฮ้ยขอบคุณคนเขียนข่าวที่นึกถึงปออย่างเงี้ย คือ article ข่าวอันนั้นนะคะ คนแชร์เยอะมาก คนคอมเมนต์เยอะมาก แล้วคนด่าก็เยอะมากๆเหมือนกันนะ <laughs> แต่ปอก็ดีใจนะคะที่คนสนใจมาคอมเมนต์นู่นนี่แชร์ไอเดียกันอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งการที่ปอโดนคนในโลกโซเชียลมีเดียด่าคนที่เขาไม่รู้จักเรา คนที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนๆที่ติดตามปออย่างนี้จริงๆอะค่ะ การที่ปอโดนเขาด่ามันทำให้ปอมีพลังมีแรง ลุกสู้มีการลุกทำงานมากขึ้นเนี่ยทุกคนแปลกมากปอเป็นโรคจิตไม่รู้ใช้ negative energy คนที่เขาด่าคนที่เขาดูถูกมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำให้เราทำได้ดีมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่รู้จักปอแล้วมาด่าปอปอก็แอบเสียใจนะ คือตราบใดที่ไม่ใช่คนดูปอมาด่าปอ <laughs> ปออยากจะมาเคลียร์สิ่งต่างๆในนาใน article นั้นที่คนเขาด่ามาอะไรมานิดนึงในวิดีโอนี้ทีเดียวเลยนะคะ ส่วนมากนะคะ คนจะคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าปอสามารถใช้ชีวิตต่างประเทศได้ เพราะว่าที่บ้านปอมีฐานะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับปอปอว่าที่บ้านปอมีเงินนะคะ แต่ปอไม่รู้เหมือนกันว่าปอไปเปรียบเทียบกับใครอะ <laughs> ปอเขาอาจจะเป็นคนมีเงินในกลุ่มของกลุ่มคนนึงแต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับกลุ่มอีกคนนึงเขาอาจจะแบบไม่มีเงินเลยก็ได้ ที่บ้านปอฐานะปานกลาง แต่เขาสามารถส่งปอเรียนต่างประเทศได้จนจบเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้เนาะเออที่บ้านปอเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตแบบธรรมดามากๆใช้ชีวิต below their means มากๆใช้ชีวิตเหมือนคนไม่มีเงินน่ะรถก็คือใช้แค่แบบสามารถไปไหนมาไหนได้ ไม่เคยมานั่งซื้อกระเป๋าซื้อเพชรซื้อทองใส่ให้มันดูแบบมีหน้ามีตาอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะ ที่บ้านปอคือ opposite กับสิ่งเหล่านั้นเลยเนาะอันที่ปอมีวันนี้ไม่ได้ส่วนหนึ่งเลยปอก็ต้องให้เครดิตกับการที่บ้านปอ สอนปอมานะคะ ที่บ้านปอส่งปอเรียนต่างประเทศใช่ไหมคะปอเรียนจบนิวซีแลนด์มาเนอะให้ skill การใช้เงินปอมาสอนวิธีการใช้เงินการใช้ชีวิต ethic ให้เป็นคนดีของสังคม แต่ตั้งแต่ปอเรียนจบมหาลัยมานะคะ ปอไม่เคยขอเงินที่บ้านสักบาทหนึ่งเลยเนาะอย่างตอนนั้นปอแบบยังเด็กๆเรียนไม่จบอย่างเงี้ยช่วยปอออกเงินซื้อกล้องทำ YouTube เลยแต่คือออกเงินเนี่ยคือปอต้องคืนตอนหลังนะไม่ได้ซื้อให้นะเออหรือแบบปอเรียนจบมหาลัยอย่างเงี้ยก็ซื้อแล็ปท็อปให้อันใหม่ที่ยังใช้อยู่ตอนนี้เลยนะแล็ปท็อปเครื่องเดียวกับตอนนี้ที่ใช้อยู่ สิ่งหลายอย่างที่ปอทำได้ในวันนี้ไม่ได้ว่าเป็นการทำธุรกิจทุกอย่างแล้วนี่ปอหาเงินของปอมาเองนะคะ คือเขาไม่ได้ให้เงินแต่ให้ความรู้ปอมาอย่างเงี้ยปอพูดได้เลยนะ คนที่แบบว่าบ้านรวยที่บ้านให้เงินใน article นั้นคือแบบหยุดนะ ไม่รู้จักกันและอย่าเพ้อเจ้อนะคะ เมื่อหลายคนที่ดูปออย่างเงี้ยก็ไปคอมเมนต์ใน article นั้นนะว่าแบบเออก่อนที่จะมาด่าก่อนจะมานู่นมานี่อ่ะไปนั่งดู YouTube เขาก่อนดีกว่านะคะ อะไรอย่างเงี้ยแบบก็แท็ก YouTube ไปทุกคนแบบไปดูก่อนแล้วค่อยมาว่าค่อยมาด่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บอกว่าโอ๊ย มีคนไปปกปกป้องด้วยขอบคุณมากเลยนะ แต่ปออาจจะมี advantage มากกว่าคนอื่นๆ อย่างเช่นที่ว่าการที่ปอตอนเนี้ยทำอะไรเสี่ยงๆ เช่นการลงทุนการซื้อบ้านการเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ที่มีความเสี่ยงนะคะ ปอไม่ต้องมานั่งนึกถึงที่บ้านว่าเฮ้ยที่บ้านเขาจะสามารถต่อไปดูแลตัวเองได้หรือเปล่า จะต้องมีเราแบบเป็นเรื่องเงินนู่นนี่ไปต้องไปดูแลเขาตอนสุดท้ายหรือเปล่าอย่างเงี้ยปอไม่ต้องคิดถึงที่บ้านเรื่องนี้เลยคือที่บ้านดูแลตัวเองได้เรื่องเงินเขามีเงินของเขาอย่างเงี้ยค่ะปอก็เลยสามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรก็ได้ ตอนนี้อย่างที่ปออยากทำถึงแม้มันจะเป็นมีความเสี่ยงสูงเลยต่างๆนะเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดว่าปอพังใช่ป่ะปอก็พังของปอเองที่บ้านเขาไม่ได้มาลำบากอะไรกับปอนึกออกปะ <laughs> หรือว่าถ้าเกิดปอไม่มีเงินจริงๆก็อาจจะต้องกลับบ้านไป ให้ที่บ้านดูแลให้เงินวันละสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยและอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่คนคอมเมนต์มานะบอกว่าแบบผู้ให้เงินผู้เลี้ยงนู่นนี่อะไรเงี้ยผู้เลี้ยงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เกิดมานะคะไม่เคยมีผู้มาเลี้ยงนะมีแต่ปอไปเลี้ยงผู้นะคะแล้วเป็น alpha female นะทุกคนมาหาเงินเองดูแลตัวเองไม่ต้องมาพึ่งการเงินใครเรื่องแต่มาเป็นผู้ปอนะคะปอขอแค่แบบสามารถคุยกับปอรู้เรื่องมานั่งฟังปอบ่นเรื่องการใช้ชีวิตของปอธุรกิจปอนู่นนี่ไม่ไปตามที่คิดบ้าบ้าบออะไรของปอได้แค่นั้นปอ happy นะคะอย่างที่ปอบอกไปนะคะปอมาแชร์ความคิด mindset การใช้ชีวิตหรือการใช้เงินของปอแล้วนะคะปอหวังว่าไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆสามารถเอา mindset นี้การใช้ชีวิตอย่างนี้ไป adapt ให้เข้ากับการใช้ชีวิตของตัวเองได้และเป็นเรื่องที่ดีต่อไปเนอะหวังว่านะเออที่ปอพูดไม่จำเป็นจะต้องถูกเสมอไปแต่แค่ปออย่างที่บอกว่าปออยากจะมาแชร์ mindset ของปอเฉยๆว่านี่คือสิ่งที่ปอใช้ในการใช้ชีวิตของปอจริงๆนะคะเพราะปอรักเพื่อนๆเพราะว่า I love you ถึงมาแชร์อย่างนี้กันนะคะเนี้ย audience ของปอเพื่อนๆคนดูของปอก็โตตามปอขึ้นมาใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าปอแก่คนเดียวทุกคนคือแก่ขึ้นทุกคนถูกไหมวิธีวิธีวิธีการใช้ชีวิต mindset ทุกๆอย่างเนี้ยสำคัญกับปอมากๆเลยสำหรับการใช้ชีวิตให้มี คุณภาพให้ให้มีคุณภาพอย่างเดียวไม่เท่าไหร่ให้มี fulfillment มีความปลื้มอกปลื้มใจในการใช้ชีวิตอะทุกคน วิดีโอของปอปอก็แชร์ mindset การใช้ชีวิตต่างๆนะกันมาเรื่อยๆแล้วเนาะแต่ปออยากจะบอกเลยนะคะ เราจะมาโฟกัสกับการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพการใช้ชีวิตให้ fulfillment ให้มีความมีเหตุผลมี reason why เราทำอย่างนี้กับสิ่งต่างๆ ในชีวิตของเรานะคะมาเป็นสิ่งที่ทำให้ปอมีความสุขนะคะ มีเหตุผลในการตื่นขึ้นมาในแต่ละวันไม่ใช่แค่แบบประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแล้วทางด้านงานแล้ว แต่คืออย่างอื่นอย่างเงี้ย go to shit อย่างเงี้ย it doesn't matter มันไม่ มันไม่ได้ทำให้เรา happy เสมอไป ต่อไปจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังกันบ่อยๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาฟังกันนะ <laughs> ก่อนนะคะปอหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะ วันนี้ปอก็ไปก่อนนะคะไว้เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบายอืม